ข้ามโฆษณาที่ใต้เม้นได้นะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับ Easy Card ช่วยคุณได้จำหน่ายบัตร Princess Connect ราคาพิเศษถูกกว่าสะดวกปลอดภัย บัตรแท้ทุกใบนะครับ เป็นบัตรคุกกี้นะครับ แล้วก็บัตรลาเซอร์ เราจะได้ส่วนลดของการซื้อไปนะครับ ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ คลิปสอนลิงก์ใต้คลิปครับ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม PrincessConnect Re:Dive นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของวันหนึ่งนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่จำเป็นนะครับสำคัญใน หนึ่ง วันทำอะไรบ้างให้คุ้มค่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เราต้องเข้าที่ร้านค้าก่อนนะครับเข้าที่ร้านค้า สิ่งที่ต้องทำหนึ่งวันเราต้องเก็บพวกแต้มนะครับมาแลกนะครับไม่ว่าจะเป็น Princess Arena Dungeon หรือว่าเศษผนึกเทพธิดานะครับ เราต้องหายังไงนะเศษพวกนี้หาจากไหนนะครับ บางคนเนี่ยก็ทำแล้วบางคนก็ยังไม่ค่อยจะทำใน หนึ่ง วันนะสิ่งแรกเราต้องมาที่ quest นะครับแล้วก็ไปที่ Battle Arena ง่ายๆครับวันหนึ่งเราต้องพยายามไต่ Arena นะครับเท่าที่จะขึ้นได้นั่นเองไต่ไว้สูงๆนะครับเพื่อให้คนมาตีเราอะเยอะๆนะครับยิ่งตีเยอะเราก็ยิ่งได้แต้มยิ่งตีถ้ายิ่งเราชนะเนี่ยก็ยิ่งได้แต้มนะครับเนี่ยถ้าเขามาตีเราอย่างเงี้ยเราก็ได้แต้มทีละสิบ สิบ สิบ สิบนะครับได้เรื่อยๆได้เพียบเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยหลายร้อยเลยนะครับนะทีเนี้ยเราพอได้แต้มเราก็ไปแลกเศษนะครับอย่างที่รู้กันนะครับเมื่ออ่าแล้วก็อีก quest หนึ่ง Princess Arena เหมือนกันนะครับพยายามขึ้นสูงๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนมาตีนะครับขึ้นสูงๆไว้เลยนะครับนะตอนนั้นผมขึ้นไปห้าร้อยอ่ะโดนตบลงมานี่โอ้โหได้เป็นพันเลยนะครับได้เยอะมากนะครับพยายามให้คนตีบ่อยๆนะครับตีเราบ่อยๆเนี่ย นะครับเราก็จะชนะ เราก็ได้แต้มมานะครับไม่ว่าจะเป็น Dungeon Arena เนี่ย dungeon ก็ลงนะลงลงประจำเหมือนกันนะครับลงให้ผ่านนะครับแล้วได้แต้มมามา สามพันห้าร้อย อะไรเงี้ย สามพัน นะครับทีนี้ควรจะแลกเศษอะไรดีนะครับผมแนะนำนะให้ทำโนโซมิก่อนในด่าน dungeon นะครับถ้าใครยังไม่มีหรือมีแล้วนะแนะนำให้ทำสี่ดาวต่อไปค่อยทำมาโฮะนะครับถ้าใครมีมาโฮะแล้วก็ทำโนโซมิยาวเลยนะครับนะทำยาวเลยนะทำจนห้าดาวเลยก็ยิ่งดีนะครับนะแนะนำเพราะว่าการขึ้น arena หรือว่าการลงบอสลงอะไรเนี่ยโนโซมิยังจำเป็นอยู่นะครับที่เหลือก็ไม่ต้องแล้วครับแลกแค่สองตัวนี้พอนะครับนะมาโฮะกับโนโซมินะต่อไป arena นะครับ arena ก็จะมีที่นำนะทามากิกับน้องโมนิก้าใครยังไม่มีโมนิก้าผมแนะนำให้แลกก่อนนะครับแลกก่อนทามากิมาทามากินะใครมีแล้วก็สองดาวก็ใช้ไปก่อนนะครับนะครับที่แนะนำก็ทำโมนิก้าก่อนนะครับโมนิก้าแล้วก็มาทำทามากิสามดาวอะไรเงี้ยสี่ดาวก็แล้วแต่นะครับให้มีโมนิก้าในทีมจะดีมากๆเลยเพราะว่าถ้ามีโมนิก้าเนี่ยใครทำทีมเวทเนี่ยก็จะตีศัตรูที่เป็นสายป้องกันถึกๆได้แบบเร็วมากนะครับนะสายกายภาพเนี่ยจะแพ้เวททั้งนั้นเลยนะครับอย่างที่ว่ากันต่อไป Princess Arena นะครับนะผมก็จะแลกเป็นน้องฮาซึเนะนะครับเอาไว้ตีทามากิฝ่ายตรงข้ามนะครับนะยิ่งทำดาวเยอะเราจะตีน้องตายไวขึ้นนะครับยิ่งมีโมนิก้าเนี่ยทำให้ฮาซึเนะเนี่ยตีไวถูกไหมทำให้ทามากิฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเจ็บหนักนะครับเจ็บหนักตายในแป๊บเดียวแหละนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมิยาโกะนะครับนะมิยาโกะใครจะทำฮาซึนะก็ได้แต่ผมแนะนำมิยาโกะกับฮาซึเนะนะครับถ้าใครยังไม่มีแนะนำฮาซึเนะเนี่ยทำให้ยันสี่ดาวห้าดาวเลยก็ยิ่งดีนะครับ ส่วนในผลึกเทพธิดาเนี่ยเราอย่าเพิ่งแบบไปแลกนะฮะคือตอนนี้ผมใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้วใช่ไหมแต่ผมยังไม่แลกนะยังไม่รีบเพราะว่าเศษเนี่ยมันหายากถูกไหมมันหาได้ตามไหนบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเศษเนี่ยผมแนะนำนะตัวอะไรที่มันไม่อยู่ในร้านร้านค้าให้เราแลกเนี่ยเราก็แลกมาหรือว่าถ้าเป็นพวกจุนเนี่ยพวกจุนเนี่ยยิ่งต้องทำเลยนะฮะถ้าต้องการห้าดาวก็ต้องใช้เพชรอย่างเดียวเลยนะครับไม่สามารถหาเศษได้นะฮะต่อไปก็จะเป็นพวกกีตาร์อย่างเงี้ย นะไม่มีในร้านค้าพวกนี้ยังมีให้เราแลกนะครับตัวที่มันไม่อยู่ในเนี้ยในร้าน dungeon ร้านต่างๆเนี่ยเราก็แลกมา challenge เนี่ยยิ่งไม่มีเลยนะครับยิ่งเป็นตัวจำเป็นใครอยากใช้ challenge เนี่ยทำให้ฮามากิเนี่ยเด้ง ที พี ไวมากหรือว่าตัวอื่นๆก็ตามนะครับเด้งเด้งไวถ้าอยู่ข้างหน้าน้องนะส่วนระบบ clan ก็ถ้าครบก็แลกนะครับแลกตัวอะไรบ้างถ้าเป็น clan ผมแนะนำเป็นมาโคโตะเลยนะครับเอาไว้ตีบอสนะตีบอสส่วนร้านทั่วไปเนี่ยก็พยายามมาซื้อนะมาซื้อบ่อยๆก็ดีนะครับเผื่อเราไม่พอในวันข้างหน้านะครับมันต้องใช้เยอะมากๆเลยนะครับใช้เยอะมากๆเลยวันละครั้งวันละครั้งก็ได้หรือว่า reset วันละรอบก็ได้เนี่ยมันมีเยอะแยะนะครับตอนนี้กิจกรรมมีนะครับเนี่ยมันก็ได้เศษได้แต้มมาเยอะเนี่ยซื้อแบบนี้ทุกวันเพราะว่าวันหลังๆมันจะใช้พวกนี้เยอะมากๆเลยนะครับใน patch ใหม่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยอุปกรณ์ที่มันต้องใช้ไงอัพใช้เนี้ยเยอะนะครับนะก็แลกไว้ทุกๆวันวันละนิดหน่อยก็พอนะครับต่อไปก็จะเป็นด่านของการเตะนะครับเตะเอาเนี่ยพวกเนี้ยเตะพวกเนี้ยเพื่อจะเอาไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon จะเตะทั้งวันละสองรอบก็จะดีนะวันละสองรอบวันละสามรอบก็ได้แต่ผมแนะนำวันละสองรอบนะเตะไอ้นี่ไปนะครับเตะไปเพื่อจะเอาแต้มมาหน้าแล้วก็อาจจะได้เศษอ่าส่วนผลึกนะเออเอาไว้แลกเศษตัวละครนะครับก็จะประมาณนี้ส่วน ในเนื้อเรื่อง quest เนี่ยที่มันมาใหม่กิจกรรมเนี่ยก็ทำไปนะครับทุกๆวันรี stamina สักสิบรอบนะครับวันละสิบรอบแล้วก็มาลงบอสถ้าใครแลกหมดแล้วก็วันละสิบรอบแหละถ้าใครยังไม่ลงไม่ครบก็วันละยี่สิบนะครับนะแล้วแต่เพื่อว่าที่จะเพิ่มส่วนของเลเวลเราด้วยนะครับอัพเลเวลนะครับนี่สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยวันละสิบวันละยี่สิบก็แล้วแต่แล้วแต่จำนวนที่เรามีมีเท่าไหร่ก็เนี่ยเท่านั้นพยายามพยายามมาเก็บเวลทุกวันนะครับเวลยิ่งเยอะยิ่งดีครับ stamina แต่ละตัวนะจะคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ guild house นะฮะพยายามมารับของทุกวันรับของเสร็จปุ๊บไม่ให้รับอย่างเดียวนะก็มามาอัพด้วยนะเนี่ยเพิ่มเลเวลเขานะครับเราจะได้ส่วนของรางวัลเนี่ยเยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น stamina ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย X potion นะครับ potion แล้วก็ mana ต่างๆครับได้เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ยมันก็จะรีตามที่มันบอกเนี่ยสูงสุดได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ นะใครอย่าพลาดตรงนี้นะครับโอเคลงค้นหากับ dungeon ปกตินะครับนะลงทุกวันค้นหาเนี่ยก็รีไปนะครับรีไปนะครับอันนี้คือวันหนึ่งนะต้องทำแบบนี้เลยนะยิ่งดีถ้าใครต้องการให้แลกตรงนี้เยอะๆนะครับนะอยากแลกเยอะๆตรงนี้นะนะไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามนะครับสองด่านเนี้ยก็มาเตะกล่องเยอะๆมันจะได้ตั๋วลงดันเนี่ยเยอะขึ้นนะครับนะถ้าลงถ้าเตะกล่องครั้งที่สองเนี่ยจะได้สิบก็เราจะลงที่เนี่ยตอนแรกมันห้าใช่ไหมเราจะลงได้สิบห้ารอบนะครับเออก็จะประมาณนี้นะฮะโอเคที่เหลือก็ที่เหลือก็เยี่ยมสมาชิกต่างๆเข้าไปกดไลค์นะครับเข้าไปกดไลค์จึ๊ก นี่กดไลค์เขานี่อ่าเราจะได้รูปีมานะครับรูปีมานิดหน่อยนะเก็บไปนิดๆนะครับนิดๆหน่อยๆเออเราก็จะเก็บเสร็จ quest นี่ไงเราจะได้ส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ผู้เล่นด้วยเห็นไหมได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็มีอะไรนะซื้อ mana หนึ่งครั้งเนี่ย แล้วก็มาเตะกล่องอ๋อขอให้เตะกล่องนะครับนะเตะกล่องเพิ่มพลังอุปกรณ์ด้วยการเพิ่มดาวให้หนึ่งดาวเนี่ยทำ quest ตรงนี้ครับมันได้เยอะนะถึงจะแค่นิดหน่อยก็มันก็ได้เลเวลนะครับ มันก็ได้เลเวลอ่าเขาให้บวกดาวตัวละอ่าตัวละครอ่าอุปกรณ์นี่ไงนี่ก็ เพิ่มนิดหน่อยนะครับนะกดทีเดียว ให้มันใช้ได้สักหนึ่งดาวก็พอละอ่า quest มันจะเสร็จนี่เสร็จแล้วก็ไปรับของอ่าเราจะได้หินหลอมมากับค่าประสบการณ์มานิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ผมยังไม่มีเพชรนะเพชรหมดแล้วก็ทำ quest พยายามดู quest บ่อยๆนะครับนำดู quest วันหนึ่งเนี่ยทำประมาณนี้ครับแล้วก็เก็บประสบการณ์ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า patch ใหม่จะมานะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเราจะมีของสำรองแล้วก็เลเวลอะไรเงี้ยนะครับมีเศษ up ไปเรื่อยๆนะครับคนที่ขึ้นอันดับเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับพวก สี่ห้า ดาวเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้ทั้งนั้นเลยวิธีนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยก็พยายามดูนะครับเห็นไหมเขาได้ดาวเยอะแยะตอนนี้ผมใกล้ได้ละ สองสาม ตัวเลยจะทำสี่ดาวสองตัวเลยครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่เรามารับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านได้สวัสดีครับ